Land Sea View Pattaya เก้าร้อยห้าสิบสี่ ตารางวานะคะสำหรับขายเราติดต่อให้ทาง owner เจ้าของเนี่ยค่ะดิวตรงกับทางผู้ซื้อได้เลยนะคะ ติดต่อเราที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมเข้ามาจากทะเลเนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดยินยอมนะคะ แล้วก็จะเป็นถนนที่มุ่งหน้าที่จะสามารถเข้าไปที่พัทยาใจกลางเมืองได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่กลางเมืองเหมือนกัน แต่เป็นโซนของเขาพระตำหนักนะคะ ตรงนี้เป็นพระตำหนักซอยห้านะคะ ถนนเนี่ยกว้างแล้วก็เป็นทำเล ห้า ดาวของเมืองพัทยาเลยค่ะ ในการที่จะทำ property สร้างคอนโด โรงแรม หรือทำพูลวิลล่าพรีเมียมนะคะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวเมืองพัทยาอย่างมหาศาลเลยค่ะ เป็นที่ดินทำเลทองสำหรับการทำ property ที่น่าลงทุนที่สุดค่ะตอนนี้